ดิ้นกันนะ
ไอ้ดิ้นไอ้ดิ้นไม่ให้
โอ้ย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 
ไปเก็บไส้เดือนอีกเหรอ นั่นแหละไม่ต้องกลัวเผ็ดเรามีน้ำ
เขาจะบอกว่าอันนี้พี่เอฟเป็นคนหั่นชิ้นหมูนะคะทุกคน
<laughs> โห โห
โอ้ ตอนนี้นะคะเรากำลังเก็บไส้เดือนนะคะจะไปใส่แปลงผักในที่หน้าบ้านนะคะ
โหดินก็ใช้ได้นะเนี่ย ดินอย่างดีเลยอ่ะ
ไส้เดือนอยู่ตรงไหนเนี่ยพ่อจ๋า
นี่เต็มเลย
นี่เลยทุกคน
โอ้โห นี่ไง
อันนี้พี่เอฟไม่ได้เลี้ยงไว้นะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่มีตัว
ดีใจใหญ่ไม่กลัวว้าย
โอ้ยเดี๋ยวนี้
โอ้
จับดิเร็วๆ
ไส้เดือนหรือไส้ดิ้นทำไมมันดิ้นงั้นนะ
ไอ้ดิ้นไอ้ดิ้นไม่ให้
นี่ทุกคนอันนี้มันเป็นร่องน้ำนะคะนี่มันมีดินตรงนี้ แล้วมัน
เดี๋ยวสินี่มันมุดดินหมดแล้วเดี๋ยวลงไปข้างล่างเลย
ดินมันดำ
เอาจับ
นี่
เร็วๆรีบจับ นั่นแหละ
โอ้เดี๋ยวไม่กลัว
นี่อีก
โอ้ยโอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วโน่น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  เอาเร็ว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  อาย ทำไมอ่ะ โอ้ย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  อืม โอ้ยหล่นอีกแล้ว ไปถึงไหนแล้วพ่อ โอ้โหเอาให้หมดเส้นเลยเหรอ ว้าว โอ้โห
เดี๋ยวอีกสองตัวข้างหลังแล้ว
เดี๋ยวมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เด็กก็จะเอาไปหมดเลยเหรอ
เราก็คนมีเยอะคุยเจอแล้วก็เอาขึ้นไปเลย
จ๋า
เยอะแล้ว เต็มแล้วเนี่ยจะหมดแล้วโอ้โหมันเยอะไง
อยากกินส้มตำไส้เดือน
อยากกินส้มตำไส้เดือน ลวดไปข้างหลังอ่ะ เดี๋ยว แกล้งไก่กันเดี๋ยว
พอแล้วไปปล่อยไส้เดือน
พอแล้วลูก ไปปล่อยไส้เดือนกัน ไปปล่อยไส้เดือนหน้าบ้าน เดินเท่
นิสัยไม่ดี
แก่หา นี้เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน ต้องโรยนะ โอ้โห หยอดเป็นผักเลย เอ้ยไม่ต้องไปกบมันนะลูกมันมุดเองนะนี่ มันมุดแล้วปล่อยมันสิ เห็นไหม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  ปิดดิอ้วน เออใกล้ๆไม่ต้อง มันมุดลงไปแล้ว
กำลังมุดดิน
กำลังมุดดื้อเห็นไหมเห็นไหมดูมันที่ดูมันที่มันมุดลงไปแล้วเนิน โอ้มันชายพักมันก่อนมันจะยุบลง ไปไหนครับ โมเดลไปไหน ไปเก็บไส้เดือนอีกเหรอ ยังไม่พอเหรอลูก ไปแล้วครับเด็ก ก็ไปเอาไส้เดือนต่อ <laughs> ขนอุปกรณ์ไปพร้อม
อย่าลงไป นี่นะคะ จะพาทุกคนมาหยอดผักบุ้ง
นี่
จีนเนาะ
หลังจากที่เราเตรียมดินไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ปล่อยไส้เดือนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ปล่อยไส้เดือนเรียบร้อยแล้ว
มีคนปล่อยอยู่นี่
นี่
เดี๋ยววันนี้จะทำการหยอดผักบุ้งนะคะเพราะว่าใกล้หน้าหนาวแล้วนะคะทุกคนแล้วก็
แล้วก็เรารื้อแปลงออก
ใช่
แตงออกไปแล้ว
ก็รื้อแปลงออกแล้ว ก็เป็นแปลงผักบุ้งเก่าใช่ไหม
ใช่
ก็
แล้ว
จะหยอดเลย
เราก็จะหยอดผักบุ้งเลย
เพียงจะได้หยอดแค่ครึ่งแปลงนะคะทุกคนมันจะพอกินหรือเปล่า
ครึ่งแปลงก็พอแล้วงวดที่แล้วหยอดครึ่งแปลงก็กินไม่ทันปะ อ่ะเดี๋ยวเรามาหยอดผักบุ้งกันนะครับผมครึ่งแปลงแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปทำ เราจะไปทำอะไรกินกันนะวันนี้
เมี่ยง ปลาแซลมอน สามอะไรเมี่ยงปลาแซลมอนสามชั้น
เออ
โอ้โห มันหมึกมาก
โอเค เดี๋ยวเราจะไปกินกันจำ
จำไม่ค่อยได้เพราะว่าคอนเทนต์นี้พี่เอเป็นคนคิดนะคะ
<laughs> โอ้ มันยาวมากเลยนะครับผมเราจะไปทำ
เดี๋ยวมันจะเป็นยังไง
เมี่ยงปลาแซลมอนสามชั้นโอ้โหมันหมึกมากนี่
เดี๋ยวมาหยอดผักบุ้งช่วยเจ๊บหยอดผักบุ้งกันก่อนนะคะเดี๋ยวตามไปดูกันว่าไอ้เมี่ยงปลาแซลมอนมันคือมันหน้าตาเป็นยังไงนะคะทุกคน
ใช่ โอเคเดี๋ยวมาหยอดผักบุ้งกันก่อนเลยขนาดครึ่งแปลงยังดูเหมือนเหนื่อยเนาะ <laughs> มา
เดว ไม่ทำร่องนะให้โมเดลโรยเลยนะคะ
ใช่โรยเลยบลึบๆๆเลย
โมเดลจัดการเลยลูก
โมเดลโรยเลยเพราะว่าเมื่อวานพ่อเตรียมดินให้แล้วแล้วเราก็ปล่อยไส้เดือนไปแล้วนะครับ
โรยเลย
โรย
โมเดลโรยข้างนอกแปลงไปครึ่งซองแล้วค่ะ
รู้สึกว่า
โรยแล้วครับ
ผักบุ้งจะขึ้นนอกแปลงโอ้ยแล้วมันจะเป็นแถวไหมเนี่ยโมเดลโรยแบบนี้ รู้สึกว่าถั่วมันจะไหม้มากกว่าสุกนะเนี่ยแม่มึง
ก็คนดำทำก็อย่างนี้แหละ
<laughs> นิสัยอะ เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
แทนว่าอีกหน่อยเดี๋ยวพ่อกินน้ำอุณหภูมิลบ ติดลบ
ต่อมา
เพราะพ่อกินน้ำทีไรโคตรเย็นนะ
สวัสดีครับมาพบกับ Hgonkai
แทน
Channel โอ้โหเราตั้งกล้องไว้โอเคเลยมุมนี้เป็นไงครับมุมใหม่ของบ้านเราสวยสดใสแน่นอนเลยใช่
สวยเป็นธรรมชาติ
วันนี้นะครับเราจะพามากินเมี่ยงแซลมอน3ชั้นโอ้โหมันหมึกมาก เย้ เดี๋ยวเราทำการ ชิมช็อปใช้เองไม่ใช่
ไม่ใช่
เราทำการ ชิมกันเลยเอาน้องเดียวกิน
นี่นะคะเป็น
น้ำเย็นได้อะไร
หมูสามชั้นต้มนะคะวันนี้
นี่หมูสามชั้นต้ม ป
ชิ้นบิ๊กๆเลย
ลาแซลมอนสดนะครับผมแล้วก็ปลาหมึกเราลวกมา
ใช่
กินคู่กับ
ผักสดๆนะคะทุกคน
ผักสดๆแล้วก็ไอ้ขาวๆอะไรนะนึกไม่ออก
หมี่ขาว
มีขาวราดกระเทียมเจียวโอ้โห
นะ
น่ากินมากเลย โอเคเดี๋ยวเราลอง เฮ้ยมันมองไม่ได้แล้วชั่วโมงนี้กลิ่นมันหอมเตะจมูกเหลือเกินโอ้ยตอนนี้เดลเขาพิศวาสรัก
อ๋อใช่
กำลังติดพี่แทน
พี่แทน ติดพี่แทนกำลังจะไปเรียนหนังสือ
หมู่นี้คือปิดเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านไงน้องเดลเลยติดพี่แทนเป็นพิเศษ
เดี๋ยววันนี้ แม่จัดอันนี้ให้น้องแทนก่อน
นี่
อาหมี่
ปลาแซลมอนคิมมี
ใช่ไหม นี่ คำโตไปนะ
นี่เดี๋ยวต้องการกินนี้
น้ำจิ้มล่ะ
แป๊บหนึ่ง โหวันนี้อากาศสดใสแบบบรรยากาศแบบสุดยอดเลย
โหยน้ำจิ้ม
นี่แทนกินได้ไหม
เผ็ด
แม่จัดให้อีกแล้วแทนคุณบอกโอ้ย นี่กระตุ้นวัคซีนกระตุ้นวัคซีน กระตุ้นวัคซีนเข็ม2หน่อย
โอ้ยทำปากใส่เลยดิ
กว้างกว้างดื้อ
เออ
นั่นแหละไม่ต้องกลัวเผ็ดแล้วมีน้ำ
เป็นไงคะเป็นไงคะ
อร่อย
เอาโมเดลกินหมูเฉย
เฮ้ยวันนี้มุมสวยมากเลยครับต้นมะพร้าวน้ำหอมนี่เอาพี่เจี๊ยบกินเลยครับ
เอาเลยนะ
เอาเลยจ้า พี่เจี๊ยบบอก งานนี้ลำบากหน่อยเห็นหมูสามชั้นแล้วแบบชิ้นโต
ชิ้นใหญ่มากแทนเอานี้ให้น้องนี่ของเดลปลาแซลมอนอยู่ข้างหลังเลยลูก
ของเดียวกินเลยแซลมอนข้างหลังเลยลูกแซลมอนสุก
มีปลาหมึกด้วยค่ะ
กินแล้วครับ
เอาอะไรดี
อ้าวโอ้ของเยอะครับยังเลือกอยู่
วันนี้ไป ขอหมูสามชั้นละกัน
นี่พี่เจี๊ยบบอกคอหมูสามชั้นนี่จัดไปเลยเป็นไงล่ะ
ชิ้นเล็กๆที่ไม่โต
แม่ไม่ต้องเลือกเอาทั้งหมดเลย
เอาทั้งหมดเลย
เอาทั้งหมดเลยแม่อ้าไม่พอหรอกปากอะ
อ๋อ แม่ไม่พอ
<laughs> คำโตเกิน
อุ้ย
สุบ
ของมันสดๆใหม่ๆเนาะทำเองหมดเนาะมันก็จะ นี่แหละ
ทำไมน้ำพริกแม่มันเป็นแบบหนืดๆอ่ะ
น้ำพริกใส่ถั่วไงลูก มันก็เลยเข้มข้น อร่อยโหพี่แทนกินเลยลูกจัดการนี่พี่แทนกินหัวหมึก ง่ำ แต่ละคน อร่อยนะดู
ลองอย่างนี้ได้ไหม
ได้จิ้มก็ได้ไงกินจิ้มแล้วก็กินผักตามก็ได้ถ้าเกิดมันคำใหญ่ไป ไง อร่อยดิน้ำจิ้มถั่ว
น้ำจิ้มถั่ว
เราไม่ต้องกลัวถ้าไม่เปรี้ยวบอก
โอ้โห
เรามาทำอยู่ตรงต้นมะนาว แอบถ่าย
แม่หมูชิ้นใหญ่อะมันจะติดคอเขาอะ
<laughs> เฮ้ยมันก็ต้องชิ้นใหญ่ๆไหมแบบอร่อยอร่อยอะไรอย่างงี้
เขาจะบอกว่าอันนี้พี่เอฟเป็นคนหั่นชิ้นหมูนะคะทุกคนแล้วเขาก็กินได้ด้วย
<laughs> เอ้ย
แต่เจี๊ยบกินไม่ได้อ่ะ
กันเนี่ยแม่อะ
ฮะ
เวลาแม่กินอะแม่จะหยิบมาทีนี้แล้วก็ฉีกนิดนึงเอากินเอากินเป็นชั่วโมงอะเวลาเขากินกันอะเขาจะกินอย่างนี้เนี่ย
มัน
จิ้มกันไปเนี่ยแล้วเนี่ยอ๋อ
ก็ว่าถ่ายรูปเดียว
ก็บอกว่ามันเข้าปากไม่ได้
แม่ก็ดัดฟันไว้เขาล้างเหล็ก
ปากแม่ตะมุตะมิ นี่
โอ้ไหนดู โอ้
เห็นตะพริก
<laughs> โอ้เดียวกินอะไรอ่ะ น่าอร่อยจังเลยกินปลาหมึกเหรอ
อันนี้หมึกล่ะ
อันนี้หมึกอะไรคะพ่อ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้อะ
มันใช่หมึกด้วยทำไมมาเป็นอย่างนี้
เขาก็บ้างให้มันเป็นแบบน่ากินไง
กินแซลมอนจนท้องอืดแล้วอ่ะ
ท้องอืด
แม่กินแต่แซลมอน
อะไรวะกินท้องอืดแล้ว คือแต่มุมนี้มันกว้างไปโอ้โหแบบสวยอะมุมลึก
นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวจะลองทำ ไอ้เมี่ยงเนี้ยให้พี่เอฟลองกิน
ไอเมียงนี่
ไอ้เมี่ยง เดี๋ยวต้องขอกินหนึ่ง ดูที่แบบ
เดี๋ยวบางที่เจ้า
หมูชิ้นใหญ่ๆอ่ะ พี่เอฟจะกินได้หรือเปล่านะคะ
<laughs>
เดี๋ยวหาชิ้นแบบเป้งๆเลย จะไหวเหรอ
เอ้า ก็กินไปส
อย่างนี้เลยนะ
ิ
อันนี้อีกนะ มาดูใกล้ๆนี่
<laughs>
ดูที่นะคนอะไรปากจะใหญ่ขนาดนั้น
ตอย ใส่เหมือนโกรธกัน
ใส่เหมือนโกรธกัน
โห โห
โห
รวมมิตรเลยอะ
รวมมิตรนี่นะคะทุกคน
ครบทุกอย่าง
หนึ่ง
สั่งพิเศษเหรอ
อันนี้พิเศษ สอง อาย โอ้ยได้ โอ้ เย้
เย้
กินหมูคำโตๆไป สองคำ รสชาติอร่อยจริงมีปลาหมึกเหรอ
ปลาแซลมอน
แซลมอนอร่อยสุด ตอนแรกพี่เจี๊ยบบอกไม่กินได้ไหมอะแซลมอนดิบอะ
เรายังไม่ได้ลองเลย
แล้วก็ลวกแซลมอนสุกมาด้วยนะพี่เจี๊ยบอะ
เดี๋ยวลองกินแซลมอนสุก
ขอกินกับปลาหมึก
อันนี้อารมณ์ไหนมาจุก มาจุก
พี่เจี๊ยบไม่ยอมตัดผมให้
ช่วงนี้โควิดไปยังไม่ตัดผมที่ไหนไม่ได้นะคะทุกคน
ช่างประจำตัวมัวทำคลิปกิน
ก็ใช่เขาไม่ว่างไง
เตรียมกับข้าวไง โอ้ยทนกันแล้ว ขอผัก ปลาหมึก ไม่ค่อยอะไร
ใส่ลง
รสชาติปลาหมึกมันโดนกบ
ไม่เอา
แต่แซลมอนอร่อยนะ แซลมอน พอต้มแล้วมันก็กินดิบแล้วไปกินสุกก็ไม่อร่อยสิจืด
อืม
จืดเลย นี่แซลมอนอร่อยแต่แซลมอนอร่อยจริง มัน เนี่ยผักเยอะกินผักเยอะ
ต้องเรียกว่า
กินเส้น
แซลมอนสุกไม่อร่อย กินแต่อันนี้
ก็
อันเนี้ย ไม่เข้ากันโหระพา
กับอะไร
กับแซลมอน
มันจะกลบกลิ่นแซลมอนหมดเลยใช่ไหม
มันเข้ากัน แอนเอาอีกไหม
ใบโหระพาถ้าเกิดกินกับแซลมอนปุ๊บมันจะกลบกลิ่นแซลมอนแล้วก็กลบความมัน
ใช่มันจะแบบไม่รู้สึกไม่รู้รสชาติไม่มีกลิ่นของแซลมอนหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
ดูเหมือนไม่รู้ว่ากินแซลมอนเลย งั้นโหระพาต้องเอามากินกับ
แล้วเหมือนกินอะไร
หมู
ไม่เหมือนกินแซลมอนแล้วเหมือนกินอะไร
เหมือนกินผักกับโหระพาเลย ผักหน้าตา
อ่ะ
อืม
กินเส้นด้วย
ของพ่อมีเส้นอยู่แล้ว
พ่อกินเส้นด้วย
อุ้ย
ทำไมวันนี้ถึง มาเซตฉากตรงนี้นะคะทุกคน ทำไมรู้ป่ะคะเดง
ทำไมเหรอ
ฮะ ก็แค่ตัวนี้มันซื้อมาแล้วมันไม่ได้ใช้งานไง เออ
อืม
ซื้อมาแบบแล้วก็เก็บแบบไว้นานมากอ่ะ
ซื้อมาตั้งนานแล้ว ใช้ไป2 งานเองใช่ไหม
ใช่ประมาณ 2-3 ครั้งเองอ่ะก็เห็นแบบเอ้ยวันนี้ฝนไม่ตกอากาศดีอ่ะก็เลยเอ้ยต้นมะพร้าวก็
กำลังสวย
โอ้วิวดีสวย
ก็เลยเอามาเลย
มาแบบตรงนี้แบบเหมาะเลย
อืม
ใช้งานได้ด้วย
แล้วก็มีต้นมะนาวด้วยเผื่อ่ไม่เปรี้ยวก็เลยมาตั้ง
ใช ใช่ ไม่เปรี้ยวก็เด็ดเอาตรงนี้เลย
<laughs> เออปลูกของไปเยอะก็ดีเหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพี่แอฟจะมีโครงการ ตั้
ขึ้นศาลาเขาเรียกว่าศาลาเหรอเขาเรียกว่าอะไรนะ
งอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะที่ทางอีสานเขา
อะไรนานะ
อะไรนะบ้านเถียงนา
เถียงนาเออ
เฮ้ยแต่บ้านเราก็ไม่ได้เรียกเถียงนาหรอกเนาะ
บ้านเราเรียกห้าง
ห้างนา
ถูกต้อง
มันนอก
<laughs>
มันคืออะไรอะ
ก็มันจะเอาไว้ ที่พักเวลาเขาทำสวนทำไร่ทำนาอะไรอย่างเงี้ยมานั่งพักกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
เอาอิ่มเหมือนกันนะเนี่ยกินกับเส้นก็อิ่มดีนะแป๊บเดียวอิ่มละ เส้นมา ดีมาก ดีมาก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  ผักผัก ผักผัก <laughs> ไม่ใช่ผักเคียง
โอ้ย โมเดลหัวยุ่งเหยิงเลยวันเนี้ย
ยุงกัดอ่ะ
นี่นะ ทำไมหมูสามชั้นต้องกินกับผักอันนี้เป็นไงบ้าง อร่อยไหม
หอมอร่อย
หอม แล้วอันนี้เข้าไปอ่ะ
ก็อร่อย
ก็อร่อยอีก
โอเค รู้สึกว่าจอดไปหลายคนแล้วครับน้องแทนคุณก็จอดพี่เจี๊ยบก็จอดแล้วก็เหลือพี่เอฟเดี๋ยวพี่เอฟก็จะนั่งกินบรรยากาศไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็จะ
กินบรรยากาศก็ไม่กินเมี่ยงนะคะทุกคน
<laughs> ก็นั่งเล่นกินไปเรื่อยๆนะครับผมก็ เดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่าเออทำไมนั่งเรื่อยเฉยอะไรเงี้ยก็คือเดี๋ยวเราจะนั่งกินแบบ รับทั้งกับข้าวรับทั้งบรรยากาศไปเรื่อยๆของเราอะไรอย่างนี้เนาะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด Subscribe
Subscribe และกดกระดิ่งติดตามพวกเราไว้ด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้กันนะครับกับครอบครัวหงอนไก่เนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ